สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องกวยอาเจียง พายแก้วสักใบ
ครับผม
วันนี้เราแวะมาหา
ครับสวัสดีครับ อ่ะ
ครอบครัวน้องโอปอแฟมิลี่
ครัวน้องโอปอแฟมิลี่
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนะคะ อยู่กับ แม่ๆนะคะกับน้องๆนะคะ สมาชิก สวนช้างไทยๆเด็กๆกำลังน่ารักเลยนะคะ
ครับผม
นี่ครับมิถุนาขอดเลย
ฮะจะออกอีกแล้ว
โอ้ท้องอีกแล้ว
ไอของเขาเขาฝากเลี้ยง
ของผู้ใดจ้ะ
พ่อบอย
โอ้คือหมานแถะ
เนี่ยเขา
ควานบอยคือหมานแถะควานบอยนี่
คนไหนพ่อ
ตัวไหนพ่อจ๊ะ
ควันชัย
อืม
ฮะ
เป็นของ พี่มี พี่มีอ่าโอเล่ไอ้นกแล
อืม อ๋อ
น้องชายนกแลน้องชาย
ฮอนฮอนนาฮอนนาโอปอเยอะ อันนี้โอปอแล้วแล้วอันตัวพี่ล่ะคะ
อันนี้มุกดา
มุกดา น้องโอปอกับน้องมุกดานะคะ นี่ พามาชมความน่ารักนะคะของน้องๆ ซุ้มน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ
แม่เขาเอาไปได้อยุติ
แม่เขา
แต่ติดปฏิอีกรอบนี้
โอ้ คือสิมานแท้แถวนี้
นั่นกับพรชัยกัน
อันนั้นก็ ลูกหนุ่มเสกเลยน่ะ
ฮะตัวนั้นนะ ตัวข้างหลังเหรอ
ตัวแม่ใช่ไหม
อืม
เออลูกหนุ่มเสกเลยน่ะ
ค่ะตอนนี้มีเริ่มมีนักท่องเที่ยวไหมคะ
มีแล้วครับผมก็
เริ่มเริ่มมีแล้ว
ได้วันละสองสามเที่ยวบางวันก็ห้าหกเที่ยว
อืม พออยู่ได้นะคะ ก็ อ่าน้องๆก็อยู่ใน จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ครับ
แต่ว่ามาอยู่ที่นี่หลายปีแล้วนะคะ
ก็ยังไม่ได้กลับสักทีตั้ง
ยังไม่ได้กลับ
ตั้งแต่โควิดก็ไม่ได้กลับ
ตั้งแต่โควิด
จนกว่าเขากลับมาหมดแล้วยังไม่ได้กลับ
ก็ต่อสู้กันนะคะจนถึงที่สุดเลยนะคะ
กินบอก กินได้ไหม
จนพี่น้องชาวช้างก็ได้กลับมา
ไม่เอาดีกว่า ท้องเสีย
ที่ปางช้างอีกรอบแล้วนะคะ สู้กันถึงที่สุดนะคะ
คุณยายคุณยายก็รุ่นแล้ว
อ่า มีไลฟ์สดด้วยไหมคะ
มีครับบางวันก็ไลฟ์บางวันก็ไลฟ์
อ่า
มี
ติดตามได้ที่ช่องอะไรคะพ่อควาน
น้องโอปอแฟมิลี่นะครับผม
อ่าฝากแม่ๆเข้าไปติดตามเข้าไปสนับสนุนได้นะคะที่ช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ สนับสนุนผลไม้น้องๆได้นะคะ น้องอยู่ที่สวนไทยๆหรือจะแวะมาหา มาให้กำลังใจก็ได้นะคะสวนไทยๆนะคะอยู่ที่พัทยานะคะ
กี่ปีปีกว่า
มีสองปีสามเดือน
สองปี
สองปีแล้ว
อ๋อ
แยกแล้ว
แยกแล้วเรียบร้อยแล้ว
แยกแล้วนะครับ
อ่าน้องสองปีแล้วนะคะ
ฝึกแล้ว
ได้ทุกท่าหรือยัง
ก็ได้แล้วเล่นห่วง ฮึกอะไรได้หมดนั่ง ดี
อันนี้เป็นลูกของ
อันนี้พายลูกพายนิ่งหน่อง
อืมพายนิ่งหน่องนะ
อ่าพานิ่งน้อง
อันนี้พายเบิร์ด
ที่เราไปเจอ อันนั้นเบิร์ดนะ
ฮะ
อืมอันนี้ลูกพายเบิร์ด
อ่าเชือกนี้พายเบิร์ด
อืมอันนี้นิ่งนง
ก็ก็ถือว่าเป็นน้องสาวโบบาน
ใช่
แต่คนละแม่เนาะ
คนละแม่
คนละแม่พ่อเดียวกัน
อ่าพ่อเดียวกัน นะคะชื่อชื่อพังอะไรนะคะลืมแล้ว
ทางมุกดา
มุกดา
มุกดากี่ปีแล้วคะ
อันนี้แปดปีครับ
โอ้แปดปีก็เป็นพี่สิเป็นพี่โบบาน
พี่เป็นพี่บัวบานเกิดก่อน
อ่า
ก็น่าจะเกิดไล่เลี่ยกันเนาะ
พังมุกดานะคะแปดปีนะคะก็เป็น
อันนี้เกิดก่อนโบบานประมาณเจ็ดปี
ลูกของ พลายเบิร์ดนะคะส่วนตัวเล็กน้องโอปอก็เป็นของลูกของพลายนิ่งหน่อง
นิ่งนองที่เราไปเจออยู่ผาซ้อนแก้วนะ อันนั้นคือลูกสาวลูกนิ่งนองเหมือนกัน
ฮะ ไหนน้อง
ใบ
ใบบัว
ใบบัว
เออ
ใบบัวอันนั้นก็ลูกสาวนิ่งหนองเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าทั้งพลายเบิร์ดและพลายนิ่งหน่องนี่มีลูกลูกเยอะมาก
เด้อเมียว
ใช่ไหมคะ พลายเบิร์ดนี่มีประมาณกี่เชือกคะ
อะไรกันยี่สิบเชือกสามสิบเชือกแล้วมั้งครับตอนนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้ผสมแล้ว
โอ้ เพราะอะไรคะเขาอายุเยอะเหรอ
อายุเยอะแล้วครับ
อ๋อ อ่าน้องน้องมุกดากับน้องโอปอ
พายเบิร์ด เขาเรียกว่าคุณแผน
คุณแผนเมืองพัทยา
คุณแผน อยู่พัทยา
มีลูกดกมากนะคะทั้งลูกชายลูกสาว อ่าวันนี้มีโอกาสได้มาหา
แต่แต่แต่ลูกลูกชายนี่ที่ว่าเต็งหนึ่งนี่น่าจะเป็นนิ่งหนองนะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นนิ่งหน่อง
เพราะว่าตัวใหญ่กว่าพ่ออีกเพราะว่าตัวใหญ่กว่าพ่อ
อ๋อ นิ่งหน่องเหรอคะ
ก็เพิ่งเอาเขาไปงานสองมือเลยนะแต่ตกมันกำลัง
อ๋อกำลังเศร้า
อ๋อนิ่งหน่องกำลังตกมันหาย
แต่
ไปทำงานได้สองวันนี่แหละ
แต่ดูในรูป รู้สึกว่ายังดูเต็มอยู่นะ ยังไม่ลดนะขนาดถ่ายตกวัน
ก็ ก็ไปทำงานเรียบร้อยแล้วรับแขกเรียบร้อยข้างในแล้วไปสองวัน
อืม
ถือว่านิสัยก็ใช้ได้เลย
ไปได้
ผ่านเลย
ค่ะ
เราตอนแรกอะเราตั้งใจอยากเห็นขวัญเมือง เนาะแต่ว่า
อยากเห็นทั้งขวัญเมืองอยากเห็นทั้งนิ่งหน่องอยากเห็นทั้งพลายเบิร์ด
ใช่ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสไปไหม เพราะว่าต้องดู
ค่ะ
เวลาด้วยครับเพราะว่ามัน กระชั้นชิด
อ่า ก็ได้มาหาพี่น้องก็ดีใจแล้วนะคะวันนี้
ตอนเย็นน่าจะเจอ ประมาณห้าโมงกว่าน่าจะเจอหมดแล้ว
มีโอกาสมาส่งน้องช้างที่สวนอะไรนะคะควานหมาย
อ่ะสวนไทยพัทยาครับผม
อ่ามาส่งน้องช้างนะคะซุ้มอันดาพลายนพเก้านะคะที่สวนไทยพัทยานะคะแล้วก็มีโอกาสมีเวลานะคะก็แวะมาหา
ก็ดู
พี่น้องช้างนะคะที่สวนไทยๆนะคะซุ้มน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ
วันนี้ก็ไม่ได้เช็ค
มาให้กำลังใจกันนะคะ อ่า
มันมีราคาเยอะหน่อย
แต่ออกมา
อ้วนเนาะ น้องโอปอคืออ้วนแท้ กินเก่งใช่ไหมลูก กินเก่งไหนพี่ซีไปไหนพี่ซีเนี่ย
ดีน่าจะ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์หายคันหนึ่งไปเที่ยวครับอันนี้ข้างบนสวนอะ
โอ้ <laughs> พี่ซีหาย
สวนนก
ค่ะ ก็
เป็นโยก
พามาชมนะคะความน่ารักนะคะ
ใครว่าอย่างนี้เปล่า เรื่องตัว
บรรยากาศที่ ปางช้างพัทยานะคะสวนไทยๆ
แล้วไปไอ้คนเมืองคืออะไรกัน
ป่าเจมส์นั่นดิเจมส์ม จากแถวบ้านเฮานั่นน่ะ
โอปอโยกใหญ่เลย
มันรู้จักอยู่ดอก
โอปอโยกใหญ่เลยไม่เคยเห็นควานหมาโยกใหญ่เลย
มันเคยไปอยู่บ้านนากลางรู้จักข่อยแล้วมันรู้จักหมดมันมันถามมันรู้จักหมด
คอยเข้าไปนี่เขายังคงจับคอยแล้ว
งาม
คอยก็โอ้โหติดใจแล้ว <laughs> บอกข้าอยู่บนแล้ว
งามอีหลีอะเศร้าขายเลย งาม นิสัยแก้ได้เลยเฮาไปอยู่บ้านเฮาเฮ็ดงาน
ใช้ เดี๋ยวจับแล้วก็แล้วเนาะบุญ
แรกๆเข้าไป
ก็เสร็จจากตรงนี้นะคะเราก็จะเดินทางนะ
เอาเขายากนะ
ถ้าว่ามันซูถ้าว่าซูมันถ้าว่ามันย่อมันคือจับได้เลย
คะ กลับสุรินทร์นะคะกลับสุรินทร์
แม่
อ่าเพราะว่าวันที่หกนี้นะคะ เราจะมีงานกันที่ร้อยเอ็ดต่อนะคะ
มันใหญ่อยู่
แม่
อ่าโอปอโอปอทักทายแม่ๆหน่อยเร็ว
ก็บ่ได้กวยยาก บ่ติดจักตัวเลยมา สองสามตัว บ่มีกล้วยบ่เฮ็ดอีก
แล้วก็ยก
สวัสดีเป็นไหมคะสวัสดีสวยๆเป็นไหม
เออดีที่ข้างกันแล้ว ดี ดีข้างกันแล้วดีสวยดี
โชว์แม่ๆหน่อยเร็วแม่ๆจะได้เข้ามาติดตามหนูเยอะๆนะลูกนะ
ดีลงดี ดีแล้วสวยดีดีสวยดี ดี
เอ
เสียงดังๆ
อ
ดีลงดีเสียงด้วยเสียง
ฝากแม่ๆเอ็นดูหนูด้วยนะคะ เอ็นดูสาวน้อยโอปอกับน้องมุกดาด้วยนะคะ
ใส่มือไว้เอามือเลย
มึงได้ดิ
มุกดามุกดาสวัสดีแม่ๆหน่อยเร็ว
ดาดากันเร็ว มุก ดากันแล้วดีเสียง ดังๆ เสียง
อ่าเข้าไปติดตามเข้าไป subscribe นะคะ ไปสนับสนุนผลไม้น้องช้างได้นะคะ
เพราะว่ากันจับมาทางไหน
เนี่ยทางทำมาอยู่นี่ ใส่อยู่แล้วใส่ทุกโตเลย
นะครับผม
อ่า
ก็ถือว่าเรามาถึงแล้วพัทยา
ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่เจอคุณแผน ก็ ถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ